สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับลองกินดูชาแนล เหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้กินอาหารพี่น้อง จะพาพี่น้องมาดู บรรยากาศบ้านสวนเนาะว่ามีอะไรมั่งก็ ข้างหลังนี่ก็จะเป็น ป่าอ้อยพี่น้อง ที่เขายังไม่ได้ตัด แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว่า เลี้ยงอะไรไว้มั่งนะพี่น้องเนาะ ไปไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเด้อพี่น้อง อันนี้ใคร โอ้โหเนี่ย อันนี้ก็ หมาน้อย หมาใหญ่เลี้ยงไว้พี่น้องไป ไปดูข้างในมีอะไรมั่ง จะปลูกต้นไม้ไว้พี่น้อง ต้นไม้ก็จะมี ต้น ยางนา กล้วยยูคาไว้ใช้งานแล้วก็ต้นแดง ใบยอต้นยอพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทางเข้านะพี่น้อง ทางเข้าสวน ปลูกต้นมะขามต้นมะยม ชะอม ห้องน้ำก็จะทำ ง่ายๆพี่น้องทำห้องน้ำเล็กๆง่ายๆ ตัวบ้านก็ จะเป็นบ้านกึ่งไม้กึ่งเหล็กพี่น้อง ก็มีอะไรก็ใช้ไป ก็เป็นบ้านสวนพี่น้องก็จะ อาจจะรกมั่งนะพี่น้อง จะประมาณนี้ เป็นบ้านห้องห้องเดียว ก็จะมาไป พักผ่อน อันนี้ก็จะเป็น ในสวนนี่ก็จะเป็นแหนแดงพี่น้อง เพาะแหนแดงไว้ แล้วก็มีผักเขาเรียกว่าอะไรผักตีนเต่า มันเกิด เมื่อก่อนก็ปลูกผักแหละพี่น้อง แต่คราวนี้ช่วงนี้มันแล้งก็เลย ไม่ปลูก มันจะเปลืองน้ำกว่าหน้าฝนเนาะ ก็เลย เอาแหนแดงมาใส่กล่องโฟมเลี้ยงไว้แบบนี้พี่น้องไว้ให้เป็ดให้ห่านแหละ ก็จะมีผักที่ว่ามันเกิดและก็ยังอยู่ได้อยู่ก็จะเป็น เนี่ยผักชีใบเลื่อยนะ ชะอม อันนี้รางน้ำพี่น้อง รางน้ำก็ ทำไว้ช่วงหน้าฝนแหละ ฝนตกก็จะใส่โอ่งนี้ไว้ ไว้ใช้ พาพี่น้องไปดู ดูว่ามี ได้เลี้ยงอะไรไว้มั่งพี่น้อง จะมีในนี้ก็จะเป็น เล้าเป็ด อันนี้ เล้าเป็ดพี่น้อง เล้าเป็ดก็จะทำ กึ่งน้ำกึ่งบกเลยพี่น้องเนี่ย น้ำกึ่งบก จะกั้นไว้ให้มันอยู่ ให้เขาอยู่ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ เวลาเขากินอาหารเสร็จเรียบร้อยก็เขาก็จะลงไป อาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จเขาก็จะขึ้นมา ตากขนอาบแดดแบบนั้นนะพี่น้อง ก็จะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่า จะปล่อยออกไปไม่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันยังไม่มีรั้วแบบแน่นหนา มันเป็นสวนเปิดเนาะ บางทีก็มีหมาจากข้างนอกมา อาจจะ มากัด เป็ดกัดไก่เราเสียหายได้ ส่วนเจ้านี่ก็จะเป็น ห่าน ห่านจอมป่วนพี่น้อง เจ้ากาแฟ ตอนนี้ก็ พวก ตัวเมียเขาก็จะฟักไข่กันหมดเนาะ ตอนนี้เจ้ากาแฟก็รับหน้าที่เป็น พ่อเลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง เขาก็จะมีลูกอยู่สองตัว อันนี้ลูกเขา ส่วนแม่เขาก็ เขาฟักไข่ ฟักไข่อยู่พี่น้อง สาม สามแม่ ไม่รู้ว่าเขาจะฟักออกหมดหรือเปล่านะพี่น้อง ก็คอยมาลุ้นกันดู เจ้ากาแฟก็ ทำหน้าที่ เลี้ยงลูกไปก่อน เนี่ยเขาก็จะไม่ห่างอาหารให้เขาก็จะเป็น ลำพี่น้อง ลำแล้วก็จะมีกากถั่วเหลือง กากถั่วเหลืองที่ร้านขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกเขาทำเนาะ ก็ไปขอเขามา นี่ลำ พี่น้อง ก็จะผสมกันแล้วก็ ปั้นๆนะพี่น้อง ให้เขากิน มาดู อันนี้จะเป็นโซนไก่พี่น้อง ไก่ตัวผู้ อันนี้จะเป็นโซนไก่ตัวผู้ ก็จะมี อันนี้ก็จะใส่สุ่มขังไว้นะพี่น้อง ใส่สุ่มไว้ก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นไก่ ไก่ เป็นไก่ชนนะพี่น้อง ไก่ตัวผู้ มันอายุ เป็นไก่หนุ่มอยู่พี่น้องก็เอามาขังชำไว้ก่อน ก็จะประมาณนี้ อันนี้ต้องทำรั้วทำรั้วกระเบื้องกั้นแบบนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่า ปล่อยโล่งไม่ได้ มันจะมีหมา หมาเยอะพี่น้องบางทีก็บางที ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ บางทีไม่ได้อยู่บ้านก็ หมามันก็จะมากัด เดี๋ยวขอปิดก่อน ช่วงเช้าก็จะเอาเขาออกมาพี่น้อง อ้าวออกไหมลูก ออกไหม อ่า ไป เดี๋ยวไปดูโซน เล้าไก่พี่น้องเล้าไก่ที่ว่าปล่อยรวมไว้ ดูว่า เป็นไงมั่ง อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ที่ปล่อยรวมไว้ อันนี้ก็ต้องทำรั้วกระเบื้องแบบนี้พี่น้องกั้นไว้ไม่งั้นก็ ปล่อยไม่ได้เนาะหมาจะมากัด เมื่อก่อน ตอนยังไม่ทำ หมามากัดตายตั้งเยอะพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปดู ว่า ไก่มีแบบไหนมั่ง อันนี้ก็จะเป็น โซนไก่ปล่อยพี่น้องเป็นไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ ลูกไก่ ผมก็จะทำ ทำเป็นล็อกแบบนี้พี่น้องทำเป็นล็อกไว้ ทำเป็นล็อกเป็นล็อก แล้วก็ปล่อย ให้เขาได้เข้ามาไข่มาฟักเป็นสัดส่วน อันนี้เป็น แม่ไก่ที่ เขาออกลูก ลูกใหม่เนาะก็จะเอามาชำไว้นี่ก่อน เนี่ยก็จะ อันนี้ก็จะเป็น รังไข่พี่น้องนะ รังไข่ไว้เพื่อให้ตัวไหนเขาก็ พร้อมที่จะไข่เขาก็เข้ามาหาไข่ข้างใน อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เขาว่างอยู่ ยังไม่มีตัวที่จะเข้ามาผสม ครับปล่อย ขังล็อกไว้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น พ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์เราก็ปล่อยไว้ให้เขาอยู่ กัน แบบปล่อยไว้ แต่ก็จะมีรั้วพี่น้องกั้น รั้วก็ต้องกั้นหมดเลย รั้วกั้นหมดเลยพี่น้องเนี่ย แบบนี้ไม่งั้น ไม่เหลือพี่น้องหมากัดหมด จะทำกระเบื้องแล้วก็จะมีตะข่ายพี่น้องเนี่ยกระตะข่ายขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เพื่อกันเขาบินขึ้นเนาะ บ้านใครถ้ามีปัญหาเรื่อง หมามากัดไก่ก็ เอาไปทำ ตามแบบได้นะพี่น้องเนี่ยกั้นแบบนี้ช่วยได้ เวลาเราไม่อยู่เนาะเราปล่อยเขาไว้ก็ เราก็จะสบายใจอ่ะ เนี่ย กั้นกระเบื้องแล้วก็ตะข่ายตะข่าย เอ็นขาวเนี่ยพี่น้อง กั้นขึ้นไปอีกอีกล็อกนึง อันนี้ก็จะเป็น เอากระเบื้องมาไว้เป็นรางอาหารพี่น้องเราก็จะกองกองไว้เขาก็จะมากินเขี่ย อันนี้ ก็เป็นเล้าอีก โอ่งก็ใช้โอ่งมาทำ รังมั่งแบบนี้พี่น้อง ใครที่มีปัญหากับ การ มีหมามากวนก็ วิธีนี้ก็ช่วยได้พี่น้อง เดี๋ยวไปดูโซน ข้างนอกบ้างพี่น้อง แล้วกาแฟก็จะ เขาก็จะ ร้องบ่อยหน่อย ก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ต้นมะไฟ ต้นมะไฟพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทางเดินรอบสวน นะ อันนี้คอกเป็ดด้านนี้ เวลาเขา กินอาหารเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมา เล่นน้ำ ล้างขนเขาพี่น้องเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นไป บนข้างบนตากแดด ตากขนเขาแห้งแล้วเขาก็จะนอน อยู่แบบนี้พี่น้อง เขาก็จะไม่เครียดนะพี่น้อง เขาจะได้เล่นเล่นน้ำด้วย เนี่ย โซนนี้ก็จะเป็นโซน โซนนั่งเล่นพี่น้อง โซนนั่งเล่นมีโต๊ะ กลมด้วย อันนี้จะเป็นกอไผ่ กอไผ่ก็ปลูกไว้ไม่เยอะหรอกพี่น้องกอไผ่ปลูกไว้ สามสี่กอเนาะ อันนี้ไผ่สางหม่นเนาะเนี่ย อันนี้ไผ่กิมซุง พี่น้องก็บางตอนกลางวันก็ได้มานอน พักผ่อนเนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้พี่น้องเนี่ย เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาชมในสวน ว่า เป็นยังไงนะพี่น้อง อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง เดี๋ยววัน ต่อต่อไปคลิปต่อไปเดี๋ยว จะ ถ่ายให้ดูว่าเออมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งเนาะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้นะพี่น้อง ในสวนว่าเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นมั่งมีอะไรมั่ง ก็ต้นไม้ก็ยังไม่โตมากพี่น้องมันก็ เราก็ไม่ได้ว่าเร่งรีบเนาะปล่อยให้เขาโตแบบธรรมชาติ ด้านนี้ก็จะมีแพพี่น้อง ทำแพไว้ด้วยเผื่อ ไว้นั่งพักผ่อนเนาะพี่น้อง ทำแพน้ำแห้งเยอะเลย น้ำเริ่มแห้งเยอะแล้ว ทำแพไว้ นั่งพักผ่อนเผื่อลูกหลานมาก็จะได้มานั่งเล่น เล่นน้ำกันก็เล่นกันในแพมั่ง นี่ตัวแสบประจำสวนเลยนะ ห่านก็จะเสียงดังรบกวนหน่อยนะครับพี่น้อง มา มาแล้ว เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรก็ พี่น้องช่วยติดตามรับชมด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องมาดูวิถีเนาะ เลี้ยงสัตว์ในสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่าน แล้วก็มีปลูกต้นมงต้นไม้ด้วย ก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้องถ้าอยู่บ้านก็จะเข้ามาในสวนแต่บางวันก็มีงานนะพี่น้องเพราะว่า บางทีก็เข้าเมืองมั่งเข้ากรุงเทพมั่ง สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง ไว้คลิปหน้าเป็น ยังไงก็พี่น้องช่วยคอยติดตามรับชมด้วยเด้อ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม